ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้ฉันทำอะไร ดูสิคะ วันนี้เราเออ <laughs> พ่อเราทำอะไร <laughs> ผู้น้ำอยู่ผู้อาม่าเลยบ่ เหยียบดินยามแรกบ่มักพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นเหยียบยามแรกเฮาอยากลองของพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็เลยใส่แดดเทงแดดเทงเพนเด้อพี่น้องอู้ แสงแดดกำลังจ้าอ้าวไหนตะเวนอยู่ไหน โอ้ยสิได้กินขี้เหลามื้อนี้มันตะโกงแล้วต้มเหลา มื้อเช้านี้เป็นความผิดพลาดของสาวสุกเองนะพี่น้องบาสิเหยียบแต่มันแล้ว น้ำมันไหลออกบ่เบิดสาวสุกก็เลย เอาขี้ดินปาไว้บ่ได้เหยียบ บัดนี้บัดนี้ <laughs> สรุปแล้วไทยพอมาตนาบ่แม่น อันนั้นบัดนี้แม่ยายปรุงว่าบ่มีดินตี ก็เลยเฮ็ดให้มันได้ใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วบ่มีดินตีเตาเฮาก็เลยมาเหยียบเลยพี่น้อง เหยียบดินคือเก่าเลยพี่น้อง มีแต่ว่ามีความตื่นเต้นขึ้นกว่าเก่าก็คือกลางจ่องเนาะพี่น้องเบิ่งใช้เบิ่งนะสาวสุข เอาพอถือให้ข่อยแหน่ สวัสดีท่านผู้ชม เรายังอยู่กับ เอ่อ <laughs> ขี้ดินเหนียวมันเหมือนกับยามัน นี่พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวสุกเหยียบดินคือเก่าเนาะพี่น้องคลิปล่าสุดก็เหยียบดินแต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงแรงๆบ่มีแดดเนาะพี่น้องมื้อน่ะพายุเข้าแต่มื้อนี้เอาแบบกลางแดดเด้อ ออกกำลังกายได้ไหมมีอะไร จำไว้นะ สวยสวย สวยยังเรียนสิพี่ ไม่เห็นสีดินเลย เขาอยากย่ำแรงพอตื่นเต้นพี่น้องเขาก็เลยอยากตอนเขาก็เลยอยากตอนเที่ยงไปเลย ใส่พลังงาน ถ้าที่คุณเขาไปในปุ่มปุ่มก็พี่น้องเนาะคนมือนี้รับรองเลยโทรเรียกก็ตึง โทรเรียกก็ตึงเลยพี่น้อง เปิดเพลงมั้ง โอ้มาทำดีบนโต๊ะกันการจ่องยำเลย พายุมาพี่น้องเมื่อเสร็จ พายุเขาครึ่งลูก สารกัน บ่ได้ตากถ้าตากกลางจองอยู่นี่ โอ้เบื้องน้ำมือพี่น้องเบื้องนี้แดด พอที่ขี้เผืองมาเลยพ่อที่นั่นมันกับผม อันนี้ เออมา เอ็นขี้เผือง เกิดมาได้พ้นตัวข้ามมาแล้วโอ้ยสู้ชีวิตอีดี ปกติเดี๋ยวก็เหยียบยามเสาร์ก็ยามแรงนะทุกคน เฮ้ย ของเก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือแดดกว่าเก่า ดินของเราก็มีความเสี่ยงนำเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ยเกือบ
ใส่ขาด้วยกันเหยียบ
บุดบิด
โอ้ยใส่ขาด้วยกันเหยียบเพราะว่าเอาตีนเหยียบ ป้ามาเอียงเดแลมแลมพี่น้อง
คือเลยแท่งตีนอยู่แล้วพี่น้อง
อุ้ย พี่ยาน ตอนนั้นก็มีเหล็กตะปูนะ มันบ่ปลอดภัยดอกพี่น้อง เพราะว่าดินก็จะเอามากก็จะแม่นเอียงเอียง สิเบิดแล้ว สู้ๆ เอาออกนี่ที่พอกระสอบ จะท่ามกลางแสงแดดไปเลย จองอีพอ <laughs> คือทะเลเนาะ <laughs> จองพวกเขาก็คนด้วย
กี่หินพี่น้อง
<laughs> ป้า มีสิว่าคนก็แตก <laughs> มาจุ่มเลย ห่มแล้วพี่น้องเอ้ยห่มแล้ว ลมมาแหละ ย่างย่างย่าง เอาแล้วนะเฮ้ย เอาเอาเออ มันกำลังจะเข้าที่แล้วนะท่านผู้ชม เมื่อไปรอมาก่อน กระสอบปูน เอามาเลย เขาจะคนใส่นี่นะทุกคน คนใส่ล่อคู่ใจของเรา ถ้าเป็นคนๆนะทุกคนก็เสียหายพอเป็นคนขันขี้ดินปั่นเป็นเกาะแล้วก็ทิ้งใส่โลเขาก็สิซุกไปให้แม่ปุ้งตีเลยนะทุกคน แหล่งผลิต <laughs> ผลิตยังลำบาก ผลิตยังลำบากล้างยังโหด <laughs> ล้างเตายังโหด ป้าเพชรมานี่ตอนเพชรเราสิกินแกงหน่อไม้ทุกคนอีเมเราสิแกงหน่อไม้ซื้อมากินเพราะว่าพยาราชไปเมื่อหน้ามันเสาร์ที่ไปเผานกเอ้ยไปเผาเขานกกินเขาพอ เขาเฮาเลยสิได้ สิไก่สิได้เกี่ยวแห้งนกกินนะพี่น้องเนาะนกลงกินเขาเลยช่วงนี้ เขาสิบ่ย่างไว้ให้เกี่ยวละเดี๋ยวสาวสุกสิบ้าสิออกไปหน้าอะตอนแรกเนาะพี่น้องไปแจ้งอีพอออกไปซานตุ่มอยู่หน้าเนาะทุกคนเราออกไปเผาเขาแล้วก็ซานตุ่ม แล้วเราก็ได้หน่อไม้มาให้อีแม่แกง แม่ปรุงสิแกงหน่อไม้ซานตุ่มขายเขาเจ้าซานขายอันเท่าไหร่วะพอ ฮะ สี่ห้าสิบ ตุ่มปลาไหลทุกคน เอียนบ้านสะสุกเอิ้นเอียน มื้อเช้านี่ก็เอาไปส่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ก็อีพอได้มาก็เอาไปขาย จะได้จักโลพอเช้านี่ พอยายหลานได้เอียนสี่โลนะทุกคน เดี๋ยว พอมื้อใดจะใส่ขอยสิไปถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง เบิ่ง ไปใส่จักมือมันก็ต้องหลายมื้อแล้วพอเนาะใส่มื้อเดียวมันบ่ได้ทุกคนใส่มื้อเดียวมันก็บ่ได้ได้ฮอดสี่โลได้ ต้องหลายวันเนาะ เอาไม้นะไม้ไม้สังไพ่เอาพอ มาเออไม้ไม้ไผ่ไม้ไม้ไผ่หวาน <laughs> ตัดเอาไม้ไผ่บานเนาะทุกคนมาสานตุ่มเดี๋ยวซาสุกสิถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ซาสุกสิได้เกี่ยวข้าวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นกกินข้าวบ่ได้ ทุกคนสิเห็นเนาะถ้าสำหรับผู้ใดที่ติดตามช่วง อีพอละบานกาซาสุกก็ไปเผางัวกินกาพี่น้อง บัดช่วงเกี่ยวข้าวก็ ไปเผานกอีกพี่น้อง <laughs> รู้สึกว่ามีแต่อิหยังก็เขาเอิ้นศัตรูพืช <laughs> ศัตรูพืชนะพี่น้อง จักงัวจักนก โอ้ย พอดีเที่ยงตอนเที่ยงเราสิกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ ไม่ได้พี่น้อง โอ๊ยอ๋อร้อนอ๋อมันร้อน <laughs> ไม่ได้กินดอก ป้าหัวซิวสำหัวสางแม่เอิ้นพี่น้องกินนะ แม่เอิ้นท่านผู้ชมกินนะแม่
เออนะเออพี่น้องที่เขานะ
กินข้าวหุงพี่น้องแกงหน่อไม้
กินญี่ปุ่นแกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง แม่เป็กมากินบ่เป็ก
ไปเดี๋ยวดิ
อ้าว
อืม
เอาเพาะ
ไปนี่เคยซื้อบ่ อ่างเอียง
ครับนะ
สร้างได้นุ่ง
ฮะ
หาเราไม่ได้อีกเหรอ
อ่างไผ่
ไผ่ไล่
กิน
เฮ็ดก็มีอยู่ในเรือน
คนกัน
โดดเถอะ
แต่ว่าว่าว่าแกงเฮ็ดเออแกงใหม่
กินเยอะกินเยอะ กินนั่นโจกให้ชุบตักให้
บ่
ไปให้เพื่อน
อืม จะมาออกไปนั่งเอาข้าวอันนั้นเบิ่ง อืม
เก่งมาก
กูจะนำกับเพาะกับพุกนี่
ก็เอง
ข้าวหนึ่งไหมบ่นี่
ตื่นคอนเฮ็ดออกเด้อบ่ออกแล้ว
มันเห็น
ข้าวบ่โอ้ย
ยังปีหน้ายัง โอ้มาละ
มันจะเอาลูกมาข้าวบ่
ไปเนาะ
เอาลงแล้วมันยังบ่โตมัน
กินบ่ได้
โอ้เบิ่งสิลองกินน้ำพริกเด้อ เผ็ดแห้งบ่แม่พริก
โอ้ย
แล้วแล้ว
จับบ่อยู่เลย
ฮะ
จับบ่อยู่
หัวเศร้าซะนะ
อืม
แจ้งแซ่บมึงให้เขาแซ่บ
บ้านพวกเดียวหั่นซ้ำพี่ภาษาละมีแต่ก่อนเอาไม่ไหล
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเขาดุดโผงมันมา